ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีนะครับสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาก็ออกมือแรงนี่พี่น้องนะครับ ก็บ่ได้สิลงให้พี่น้องย้อนหยังว่าที่พี่น้องรัฐบาลไทยเนาะออกก่อนจำเป็นต้องลงรัฐบาลไทยก่อนพี่น้องนะครับลงให้พี่ให้น้องนะครับเนาะนะครับ พี่น้องครับลาวพัฒนาพ่อใจดี สองทุ่มครึ่งรู้ผลกันแน่นอนพี่น้องนะครับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์กะสิบ่ทำให้พี่น้องผิดหวังดอกพี่น้องนะครับสำหรับรัฐบาลไทยกะบ่เฮ็ดให้ผิดหวังพี่น้องนะครับกะเบิ่งรัฐบาลไทยแล้วพี่น้องรับโชคจากรัฐบาลไทยเฮากะไปต่อลาวพัฒนาพี่น้องนะครับ มื้อนี้พ่อใจดีเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์กะสิพาไปตามแนวทางของปู่อุดรพี่น้องนะครับ แนวแนวทางของปู่อุดรนะครับ เพิ่นสิเอาหยังมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ ก่อนอื่นก่อนสิไปหาเบิ่งแนวทางของปู่อุดรพี่น้องพ่อใจดีก็อยากฝาก อ่า กลุ่ม วี ไอ พี ของพ่อใจดีแน่พี่น้อง นะครับกลุ่ม วี ไอ พี ของพ่อใจดีได้พี่น้องเด้อ นะครับ เดือนละสองร้อยบาทคุ้มเกินคุ้มพี่น้องนะครับคุ้มเกินคุ้มเด้อ นะครับชุดฟันธงเม็ดเดียวพี่น้องนะครับ กับวิ่งพี่น้องนะครับเนาะ ไผมักไผติดตามตัวใดกะให้พี่ให้น้องพิจารณาเอานะครับมักกะจัดขัดกะพานพี่น้องจังใดกะซอยอยู่ซอยทรงพอใจดีน้ำแน่กันแล้วกันพี่น้อง ไอ ดี ไลน์พอใจดีได้อพี่น้องเด้อชุด วี ไอ พี ได้อพี่น้องเด้อ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่ได้อพี่น้องเด้อสำหรับชุด วี ไอ พี เด้อเข้าไปใน ไอ ดี ไลน์พี่น้อง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่ได้อพี่น้องเด้อนะครับให้กำลังใจ นะครับซอยอยู่ซอยทรงพอใจดีน้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องถ้าไว้ใจนะเชื่อใจ พี่น้องครับวันที่สิบเจ็ดพี่น้อง นะครับลาวพัฒนา วันที่ วันที่สิบเจ็ดเด้อ มกราคมนะครับ สองห้า หกแปดพี่น้อง นะครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเนาะปู่อุดรเด้อพี่น้องเด้อ ปู่อุดรนะครับ ปู่อุดรนะครับวิ่งบนล่างพี่น้อง นะครับวิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่งบนล่างของปู่อุดรเด้อ สอง สองกับเก้าพี่น้อง นะครับสองกับเก้าเด้อนะครับ ปู่อุดรสองกับเก้าพี่น้องนะครับ ไปยังบ่มี คู่มีคิงพี่น้องสายวิ่งสายลูดสายมักเมื่อยอยากเอาของปู่อุดรไปพิจารณา นะครับไปประกบคู่กะเอาไปได้ได้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาไปจับคู่จับคิงใส่กันได้ถ้ามั่นใจเชื่อใจของเพิ่นนะครับพี่น้อง นะครับ เพิ่นบ่แพงนะครับเนาะสำหรับลาวพัฒนาของมือแรงนี่เนาะพี่น้องเนาะจังใดพี่น้องก็ต้องปังแน่นอนนะพี่น้องนะครับปังแน่นอนนะครับพี่น้องสำหรับลาวพัฒนาถ้าบ่เอาตัวเก่ามาพี่น้องยังได้มันกับปังแน่นอนนะบ่อาจารย์ใดก็อาจารย์อาจารย์หนึ่งแหละพี่น้องนะครับ เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ต้องเข้าพี่น้อง ไม่พลาดแน่นอนพี่น้อง นะครับ ถ้าใครอยากเข้าไปเบิ่งตัวฟันตัวจอตัวเน้น พี่น้องเข้าไปในกลุ่ม ไลน์ วี ไอ พี เด้อพี่น้องเด้อกลุ่ม ไลน์ วี ไอ พี พ่อใจดี Channel เด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่เด้อพี่น้องเด้อ ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับ ไลน์กลุ่ม วี ไอ พี ตัวฟันตัวเจาะตัวเน้นพี่น้องนะครับ พี่น้องครับมาเบิงปู่อุดรนะครับ ปู่อุดรจับคู่ลาวพัฒนานะครับ สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง หก สอง เก้า นี่คือแนวทางของปู่อุดรพี่น้องจับคู่ให้พี่ให้น้องเซ็ตซับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ของ งวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราชุดที่หนึ่งพี่น้องนะครับ มักกะจัด คัดกระพานพี่น้องแนวทางมีเข่ามีหลุดบุ้ยบริสามารถดูได้หรอกพี่น้องนะครับอย่าไปหลงเชื่อว่า ล็อกไว้แล้วตัวนั้นต้องมาตัวนี้ต้องยาไปเชื่อพี่น้องมีสูตรเท่านั้นจะพิสูจน์ให้เห็นสูตรใครสูตรมันพี่น้อง นะครับมีสูตรเท่านั้นพี่น้อง นะครับเป็นสูตรนะครับเป็นแนวทางคำนวณนะพี่น้องนะ เป็นแค่คำนวณสูตรผู้ใดเก่งผู้นั้นคือประสบความสำเร็จพี่น้องสูตรไม่เก่งสูตรไม่ดี ไม่มีทางจะประสบความสำเร็จได้ นะพี่น้องเนาะมาดูชุดที่สองของปู่อุดรนะครับ เก้า สอง เก้า สี่ เก้า หก เก้าเจ็ด นะครับ นี่คือแนวทางของปู่อุดรพี่น้องนะครับจับคู่จับขี้ไงพี่น้องเซ็ตซับเป็นที่เรียบร้อย นะครับพี่น้องมักกะจัดคัดกระพานพี่น้องแนวทางมีเข่ามีหลุดนะครับ พี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ปู่อุดรน้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องนะครับวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกแปดได้พี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาปู่อุดรวิ่งบนล่างสองกับเก้าพี่น้องจับคู่ให้สองศูนย์ สองสี่สองหกและสองเก้า เก้าสองเก้าสี่เก้าหกเก้าเจ็ดพี่น้องเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อให้กำลังใจปู่อุดรกันหลายๆพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ